อันนี้มาถึง part นะคะ เรื่องของสังคมเพื่อนที่เกาหลีนะคะ ว่าเป็นยังไง คือจะบอกว่าที่เกาหลีเนี่ย อันนี้ยูพูดถึงก่อนว่าเป็นแค่ในมหาวิทยาลัยนะคะ เอาเป็นแค่ในมหาวิทยาลัยพอ ก็คือเราไม่ได้ปรับตัวยากขนาดนั้นกับเพื่อนๆ เพราะว่าอย่างยูว่าเรียนคณะที่เป็นอินเตอร์อยู่แล้ว ก็เลยทำให้เพื่อนส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกาหลีที่เขาไปโตต่างประเทศ อันนี้จะเรียกว่า 교포นะคะ แล้วก็จะเป็นคนต่างชาติไปเลย ซึ่งคนสอง type เนี้ยคือน่ารักมาก ก็คือจะเป็นกันเองมาก แต่ว่ามันก็จะมีบ้างที่เป็นเพื่อนคนเกาหลีเลยที่ไม่เคยไปโตต่างประเทศ ก็คือภาษาที่เราเรียกกันคือจะเป็นเกาหลีแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือ type นี้เนี่ยเขาก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเขาจะไม่เป็นเพื่อนกับต่างชาติ แต่ว่าเขาก็อาจจะเป็นเพื่อนกับ 교포 แต่ว่ามันเป็นประมาณว่าถ้าเราไม่พูดภาษาเกาหลีกับเขา เขาก็จะแบบ ไม่ไม่รับเราเข้ากลุ่มไม่คุยกับเราอะไรอย่างเงี้ย คือยูก็เคยมีประสบการณ์เลยคือเพื่อนที่เป็นเกาหลีแท้ๆเนี่ยแหละค่ะ คือเขาบอกว่าเขาอยากเป็นเพื่อนกับนักเรียนต่างชาติ เพราะว่าเขาอยากพูดภาษาอังกฤษเก่ง เขาอยากเรียนรู้วัฒนธรรมต่างชาติ แต่ว่าอันนี้คือเขาพูดในห้องเรียนนะคะ แต่ว่าพอออกมาจากห้องเรียนจริงเนี่ย เวลาเราจะไปกินข้าวกัน เขาก็จะเหมือนประมาณว่าแบบ ฉันไม่พูดหรอกนะภาษาต่างชาติ อังกฤษอะฉันไม่พูด ฉันอยู่เกาหลี เธอก็ลองพูดสิภาษาเกาหลีอย่างเงี้ย เธอพูดสิ เธอพูดสิ พูดสิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนแบบบังคับให้เราพูดภาษาเกาหลี ซึ่งบางคนก็อาจจะถ้าพูดได้ก็โอเค แต่ว่าบางคนก็จะรู้สึกแบบอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจะบอกว่าคนกลุ่มเนี้ยเขาก็จะแบบเป็นเพื่อนแค่กับ คนเกาหลีเท่านั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ โดยรวมเพื่อนๆก็น่ารักแล้วก็ friendly ค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือขึ้นอยู่กับว่ากลุ่มที่เราจะเจอ แล้วก็ตอนที่ยูอยู่เกาหลีเนี่ยก็จะมีพี่ๆที่เป็นคนไทยนะคะ ที่เรียนเรียนในมหาวิทยาลัยก็จะมีก็คือเป็นไทย community ก็คือในมหาวิทยาลัยก็จะมีระดับหนึ่งแล้วก็จะมีพี่ๆที่เราเคยเจอตอนที่เราเคยไปเรียนภาษาที่เกาหลีก่อนที่เราจะเข้ามหาวิทยาลัยด้วย ก็เลยทำให้การอยู่ในเกาหลีของเราเนี่ยมันไม่ได้อึดอัดขนาดนั้น จะบอกว่าที่เกาหลีเนี่ยก็มี community คนไทยนะคะ ก็อันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องเลือกคบดีๆ ก็แล้วแต่คนจะเราไม่ได้หมายถึงใคร แต่ว่าก็จะมีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ จะมาพูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายในเกาหลีนะคะ ก็อันนี้ยูขอประเมินจากในมุมของยูแล้วกันนะคะ ว่าขอพูดในเรื่องของค่าเทอมแล้วก็ค่าที่พักแล้วกันค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ allowance ก็คือเงินในแต่ละเดือนจากคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าคนที่ support เท่าไหร่นะคะ คือมันก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้ว แล้วก็การกินของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยูขอเริ่มจากที่ค่าเทอมก่อนเลยแล้วกันค่ะ ที่เกาหลีเนี่ยจะมีทั้งหมด แปด เทอม สี่ ปีเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ ก็จะมีค่าแรกเข้าอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะตีไปเลยว่าเทอมแรกของการเรียนเนี่ยก็จะแพงกว่าชาวบ้านเขานิดนึง แต่ว่าค่าเทอมต่อเทอมเนี่ยมันจะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณอันนี้ base จากของที่ยูเรียนนะคะ ก็คืออยู่ที่ สี่ ล้านวอน ถ้าตีเป็น rate เงินช่วงนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณอายุลองตีเป็น rate สัก สามสิบ แล้วกันง่ายๆ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท แต่ว่าก็จะไม่ได้รวมพวก ค่าเบ็ดเตล็ดอีกอย่างเช่นค่าหนังสือค่าประกันค่านู่นนี่นั่นก็จะมีบ้างนะคะที่มันจะเกินในสี่ล้านวอนก็คืออาจจะมีเพิ่มขึ้นนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นค่ะแล้วก็ ในเรื่องของที่พักนะคะก็ยูจะบอกก่อนเลยว่าที่พักที่เกาหลีเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนในประเทศไทยที่มีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์ต่างๆให้เลือกเยอะแต่ว่าที่เกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นคอนโดนะคะเขาจะเป็นอพาร์ตเมนต์ซึ่งที่เกาหลีเนี่ยระบบการเช่าบ้านเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับประเทศไทย ก็คือจะแตกต่างกันมากนะคะอันนี้บอกก่อนว่า ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่มีงบจริงๆอ่ะยูก็แนะนำว่าการอยู่หอมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้แย่แต่ว่า หอมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะถูกแต่ว่า จะมีเรื่องของ curfew time ที่สมมุติว่าเราจะต้องกลับก่อนกี่โมงประตูเปิดได้กี่โมงอะไรแบบนี้ค่ะถ้าสำหรับคนที่ชอบออกไปเที่ยวกลางคืนอย่างเงี้ยการอยู่หอบางทีก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แต่ว่าการอยู่หอเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มีความส่วนตัวมากขนาดนั้นแต่ก็มันก็จะมี type ให้เราเลือกได้ว่าเราอยากได้เป็นห้องเดี่ยวห้องแยกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมีการใช้ห้องน้ำรวมแต่ว่าห้องนอนแยกอันนี้ยูเคยไปอยู่มาเมื่อตอนเทอมหนึ่งค่ะแต่ว่า หลังจากนั้นเทอมหนึ่งที่ยูไม่ได้อยู่หอมาเนี่ยอันนี้ยูออกมาอยู่ออกมาอยู่เองก็คือมาเช่าเองต้องบอกก่อนเลยว่าระบบบ้านเขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะคือที่เกาหลีเนี่ยเขาจะมีนายหน้าในการหาบ้านเนี่ยคือมีอยู่แล้วในแต่ละเขตคือสมมุติว่าเราจะไปเขตนี้เราไม่ต้องไปตามหาในแบบว่า search ใน Facebook หรืออะไรอย่างนี้มันเกาหลีเขาจะมีแอปที่ชื่อว่าจิกบังเอาไว้หาบ้านแต่ว่ามันก็จะขึ้นกับนายหน้าในเขตนั้นๆเลยค่ะซึ่งเวลาเราไปติดต่อเขาเนี่ยเราก็สามารถบอกได้เลยว่าเรามีงบเท่าไหร่ต่อเดือนที่เราจำกัดไว้ซึ่งส่วนใหญ่ระบบเกาหลีเนี่ยต้องระวังมากๆเพราะว่าที่เกาหลีเขาจะต้องมีการวางเงินมัดจำก้อนใหญ่นะคะให้กับทางเจ้าของตึกซึ่งคนไทยอาจจะไม่ได้คุ้นชินขนาดนั้นก็คือที่ไทยเนี่ยจะมีการมัดจำเช่าแค่สองเดือนใช่ไหมคะแต่ว่าเกาหลีเนี่ยเขาจะมีเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งล้านวอนห้าล้านวอนสิบล้านวอนนะคะไล่ขึ้นไปแล้วแต่ตึกแล้วแต่ ข้อกำหนดสัญญานะคะซึ่งถ้าเงินมัดจำถูกหนึ่งล้านวอนเนี่ยค่าเช่าต่อเดือนก็อาจจะแพงแต่ถ้ายิ่งมัดจำแพงค่าเช่าต่อเดือนก็จะถูกคือมันจะเป็นประมาณนี้ซึ่งตอนที่ยูอยู่เนี่ยยูโดนค่ามัดจำไปทั้งหมดสิบล้านวอนนะคะก็คือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ถ้าเรทสามสิบก็คือต้องวางเงินมัดจำ สามแสน บาทแล้วก็ยูจ่ายค่าเช่าต่อเดือนคือยูอยู่เอ่อไม่เชิงว่าเป็นหอแต่ว่าอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ที่ไม่ได้เป็นแบบ แบบ high rise นะคะเป็นแบบ low rise เพราะว่าตรงโซนมหาวิทยาลัยที่ยูอยู่เนี่ยคือค่อนข้างออกไปทางแบบออกแบบบ้านนอกนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะไม่ค่อยมีตึกใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะซึ่งยูจ่ายค่าเช่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นบาทต่อเดือนนะคะ รวมค่าน้ำค่าไฟค่ะ ก็ประมาณนั้น ถามว่าแรงไหม คือคนเกาหลีเขาก็จะมีระบบที่ว่า เขาจ่ายเงินค่าเช่าบ้านแบบเป็นปึ้งใหญ่ๆแบบสองล้านสามล้านบาท แต่ว่าเช่าฟรี แต่เขาก็ต้องไปผ่อนเงินกับธนาคารอะไรแบบนี้ก็มี แต่ว่าอย่างเราเป็นต่างชาติเราไม่สามารถทำในรูปแบบนั้นได้ ก็เลยต้องเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีคนที่เขาอยู่แบบที่เราเห็นกันคือ Officetel ที่ว่าอยู่ในอพาร์ตเมนต์ตึกสูงๆ อันนั้นค่าเช่าก็จะสูงขึ้นตามความใหม่ของตึกตาม Facility ในตึกที่มีนะคะ ก็แล้วแต่คนว่าจะเลือกอยู่แบบไหน ถ้าเป็นแบบนั้นก็จะแพงขึ้นไปหน่อยอาจจะแบบสูงสุดต่อเดือนคือ สี่ห้าหมื่นก็เป็นได้ แต่ถ้ามีงบก็อยู่ได้ตามสบาย แล้วก็มีบางคนที่เขาเคยถามมาว่าโกชิวอนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นห้องรูหนูอย่างเงี้ย คือแบบอยู่ได้ไหม อันนี้ก็อย่างยูอ่ะ คือถ้าเข้าไปก็จะมีอึดอัดนิดนึง แต่ว่าบางคนเขาอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางคนส่วนใหญ่เขาอาศัยแค่นอน แล้วก็กลางวันออกไปทำกิจกรรมอื่นๆ อันนี้ก็ลองดู แต่ว่าอย่างกัวชีวอนเนี่ยก็จะมีค่ามัดจำที่ถูกลง แต่ว่าก็จะดีอย่างหนึ่งคือค่าค่ามัดจำเนี่ยแทบจะไม่มี แต่ว่าค่าเช่าถูก แล้วก็มีข้าวกับไข่ฟรีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าห้องน้ำเนี่ยต้องแล้วแต่ว่าแต่ละสถานที่เนี่ยเขามีห้องน้ำในตัวไหม ถ้ามีห้องน้ำในตัวก็โอเคค่ะ แล้วก็ตามกฎหมายของเกาหลีนะคะ ซึ่งเขาได้ปรับตอนที่ยูอยู่เกาหลีแล้ว เขาปรับว่านักเรียนต่างชาติทุกคนเนี่ยจะต้อง คนที่มีวีซ่าจะต้องจ่ายค่าประกันให้กับทางเกาหลีนะคะ เป็นประกันเขาเรียกว่าประกันรักษาสุขภาพอะไรอย่างนี้ เวลาเจ็บป่วยประกันอุบัติเหตุ ซึ่งทุกคนจะต้องทำนะคะ เป็นบังคับว่านักเรียนต่างชาติทุกคนจะต้องมีประกันตัวนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีบิลมาส่งให้เราที่ ที่บ้านเราที่เกาหลีนะคะ ทุกๆเดือน ซึ่งก็ต้องเตรียมเงินไว้เลย คือตอนนี้ จากตอนแรกอ่ะมันค่าประกันเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือน ตอนนี้ค่าประกันขึ้นมาเป็นประมาณ สองพัน กว่าแล้ว ซึ่งอันนี้เป็นแค่นักเรียนนะคะที่จะต้องจ่าย ถ้าสมมติว่าเป็นวัยทำงานอ่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสี่พัน ห้าพัน ต่อเดือนที่ต้องจ่ายค่าประกัน ซึ่งค่าครองชีพเขาสูงมาก แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยกับการที่ระบบต่างๆ การคมนาคมในประเทศเขามันเข้าถึงง่าย แล้วก็เดินทางสะดวกสบายค่ะ ส่วนค่าอาหารนะคะ ยูก็บอกไม่ได้เหมือนกัน คือยูก็ไม่เคยทำสรุปหรอกว่าแต่ละเดือนยูใช้ไปเท่าไหร่ แต่ว่ายูจะประเมินให้ว่าในแต่ละมื้อบางทีบางคนก็จะกินแพงกินถูกไม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอาหารที่เกาหลีเนี่ย อันนี้ยูอิงจากล่าสุดที่อยู่มาเนี่ย ก็คือทุกคนอาจจะเคยเห็นคิมบับที่เขาขายตามร้านต็อกบกกีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนในซีรีส์เกาหลีเนี่ย เริ่มต้นมันก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันถึงหกพัน วอนละก็จะราคาต่ำกว่านี้ก็อาจจะมี แต่ว่าส่วนใหญ่แล้ว base base ในโซลก็จะราคาประมาณนี้ ก็ตีเลยว่าอาหารต่อมื้อขั้นต่ำเนี่ยคืออยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาท แต่ว่าบางคนที่เขาอยากประหยัดเนี่ย บางคนก็จะกินอาหารทางตาม เซเว่นมาร์ทอะไรแบบนี้ที่เขามีวางขายเหมือนกันก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะ แต่ว่า ถ้าไปกินร้านอาหารอื่นๆเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ราคา เจ็ดพัน วอนขึ้นไป แล้วแต่เมนูอาหารที่เรากิน ถ้าเป็นอาหารเกาหลีก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ขึ้นไปจนถึงเกือบ สองหมื่น วอนก็มี แล้วแต่เมนูค่ะ ส่วนอาหารไทยที่เกาหลีก็ตามราคาค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบในการนำเข้ามันก็ยาก ก็จะอยู่ที่ประมาณ เฉลี่ยต่อจานอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทขึ้นไปนะคะ ลองคำนวณดูนะคะว่าสำหรับใครที่อยากไปเรียนเกาหลีเนี่ยลองประเมินดูว่าเรากินต่อมื้อเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าเราอยาก save cost ในการใช้จ่ายเรื่องการกินเนี่ย ก็ อาจจะทำอาหารกินเองที่บ้านก็จะประหยัดลงไปเยอะค่ะ ที่เกาหลีเนี่ยเราสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้ไหมนะคะ จริงๆแล้วการทำงานพาร์ทไทม์เราสามารถทำได้ค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีคนที่ทำแบบไม่ไปแจ้งตมกับคนที่แจ้งตมเอาแบบที่ไม่แจ้งตมก่อนละกัน คือส่วนใหญ่รวมถึงยูเนี่ยยูก็ทำแบบไม่แจ้งตมเพราะว่าการแจ้งตมเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการ เวลาเราไปติดต่อตมมันก็จะใช้ระยะเวลา เพราะว่าเขาจะต้องเช็คว่าเราทำเกินชั่วโมงไม่ได้ เราจะมีกำหนดเลยว่าหนึ่ง week เราสามารถทำได้สูงสุดแค่นี้ แล้วก็ rate เรื่องของค่าจ้างอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะมีบอกอยู่ แต่ว่ายูเหมือนเคยได้ยินมาว่าคนที่ไม่ได้จดทะเบียนกับทางตมเรื่องของขออนุญาตทำพาร์ทไทม์บางคนก็บอกว่ามีผล แต่บางคนก็บอกว่าไม่ได้มีผลอะไรนะคะ เพราะว่ามันเคยมีกรณีที่ว่ามีคนเขามาเช็คบัญชีย้อนหลังแล้วปรากฏว่าได้รับเงินบริษัทโดยตรง ซึ่งมันไม่มีการหักภาษีใดๆ เพราะฉะนั้นน่ะก็เลยแนะนำว่าถ้าใครที่อยากทำพาร์ทไทม์อ่ะควรบอกกับ ทางเจ้าของเจ้าของร้านเจ้าของงานที่กำลังทำอยู่เนี่ยว่าขอรับเป็นเงินสดแทน อันนี้ไม่ได้จะแบบแนะนำ trick หรืออะไร แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาทำกันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวยูยูก็เคยทำงานพาร์ทไทม์ที่เกาหลีมาหลายรูปแบบเคยมีประสบการณ์การทำพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารเกาหลีมาก่อน แต่ว่าทำได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นยูก็ได้มาเป็นล่าม โรงพยาบาลศัลยกรรมที่คลินิกฉีดหน้าค่ะ แห่งหนึ่งที่ฮงแดนะคะก็ทำได้ประมาณหนึ่งเดือนเหมือนกัน แล้วก็มีรับงานฟรีแลนซ์บ้างที่เป็นเกี่ยวกับงานศัลยกรรม งานล่ามศัลยกรรมนะคะ คือทำจมูก ทำโครงหน้าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็มีบ้าง ก็จะได้ แต่แล้วแต่ชั่วโมงแล้วแต่ตามตกลงกับทางทาง ทางโรงพยาบาลทางร้านอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นงานในแนวแบบเชิงของบริการ เช่นร้านอาหารก็จะได้ค่าแรงถูกลง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไปทำงานเป็นล่ามเนี่ย ต่อชั่วโมงเราก็จะได้ได้สูงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้เหมือนถ้าขั้นต่ำอยู่จะไม่ผิด จะได้ประมาณชั่วโมงละสามร้อยบาทอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ค่อนข้างสูงนะคะ การทำพาร์ทไทม์ที่เกาหลี เทียบเท่ากับคนคนเกาหลีเลย แล้วก็ ที่ล่าสุดที่ยูทำมาแล้วนานที่สุดก็คือทำพาร์ทไทม์ที่ร้านขายเสื้อผ้า Visual Aid นะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครที่เคยไปเที่ยวเกาหลีแล้วไปร้านนี้ปีที่แล้วอาจจะเคยเจอยูเป็นพนักงานที่ร้านนะคะ คือยูจะทำหนึ่งอาทิตย์ทำประมาณ สาม วัน ซึ่งจะบอกว่าที่นี่แบบว่าเป็นที่ที่ยูชอบมาก รักมาก แบบว่ารู้สึกว่าเป็นครอบครัวมาก ทุกคนพนักงานทุกคนน่ารัก แล้วก็เรื่องของการทำงานอ่ะค่อนข้างดีสนุก enjoy นะคะ แล้วก็เงินที่ได้ก็ค่อนข้างดีค่ะ จะบอกว่าใครที่ไปเกาหลีนะคะ ไปร้านนี้นะคะ ไปช้อปปิ้งร้านนี้รวม multi brands ของเกาหลีแล้ว ก็คือมีทุกอย่างไปได้เลยที่กำลังฮิตในออนไลน์นะคะ คือเขาเปิดเป็นออฟไลน์ให้ทุกคนไปได้ ไปสามารถไปลองได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของข้อดีของการเรียนมหาวิทยาลัยที่เกาหลีกันนะคะ ส่วนตัวเนี่ยของยูเลยอะ่ะยูคิดว่าที่มหาลัยเกาหลีเนี่ยมีข้อดีมากกว่าข้อเสียแล้วกัน ในตรงนี้เราจะขอพูดจากข้อดี คือข้อดีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเกาหลีเขาเป็นประเทศที่มี ซี ซี ที วี ตลอดเวลาแบบไม่ใช่ตลอดเวลา มีอยู่ทุกที่ แล้วก็ใช้งานได้จริงตลอดเวลา เท่ากับว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างปลอดภัยค่ะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่กำลังมองหาทางเลือกในการไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ยูก็คิดว่าเกาหลีเนี่ยก็เป็นประเทศที่ จัดอันดับว่าการเรียนการสอนดีในระดับหนึ่ง แต่ก็อาจจะไม่ได้ดีที่สุดก็แล้วแต่พิจารณาของคนนะคะ แต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยยูคิดว่าจากประสบการณ์ที่ยูไปอยู่เกาหลีมาทั้งหมด สี่ถึงห้า ปีเนี่ย คือมันทำให้ยูค่อนข้างโตขึ้นมากๆจากแต่ก่อน เพราะว่าด้วยความที่เราต้องอยู่คนเดียวตลอดระยะเวลา ห้า ปี มันทำให้เรากล้าตัดสินใจทำนู่นนี่นั่นด้วยตัวเองมากขึ้น ทำให้เราได้เปิดประสบการณ์ เรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ ทำให้เราได้เรียนรู้นิสัยคน ได้รู้จักคนมากขึ้น ทำให้เราได้ เรียนรู้ว่าจะต้องใช้ชีวิตยังไง ปรับตัวยังไงในสังคมแบบนี้ นู่นนี่นี่นั่น แล้วด้วยความที่เราอยู่คนเดียวอะค่ะ มันก็ค่อนข้างทำให้เราเป็นคนที่สตรองขึ้นในระดับหนึ่ง แล้วก็ยูมองว่าข้อดีของการมาเรียนที่เกาหลีเลยอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของภาษาที่สามที่เราได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วว่าลองจากภาษาจีนอะยูคิดว่าภาษาเกาหลีก็เป็นภาษาที่กำลังมาแรง แล้วก็ไม่ได้เรียนยากขนาดนั้น ซึ่งจริงๆถ้าเราได้ตรงนี้เนี่ย ก็มันก็จะเป็นภาษาที่สามซึ่งจะเป็นโบนัสที่เราได้ เพิ่มอะไรแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็มาถึง part สุดท้ายนะคะว่า จบมาแล้วจากเกาหลีทำงานอะไรนะคะทำไมถึงกลับมาอยู่ไทย ก็คือขอบอกก่อนเลยว่าจริงๆ ตอนแรกยู plan ว่าจะอยู่ที่เกาหลีต่อค่ะทำงานที่บริษัทที่เกาหลี แต่ว่าพอดียูเพิ่งทราบข่าวเมื่อปีที่แล้วว่าคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายก็เลยตัดสินใจกลับมาอยู่ไทยดีกว่า เพื่อที่จะได้ใช้เวลากับคุณแม่ แล้วก็ได้ดูแลคุณแม่อย่างใกล้ชิดนะคะ ก็เลยเป็นการตัดสินใจที่ทำให้ยูกลับมาอยู่ไทยค่ะ แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยยูกลับมาก็หางานค่อนข้างลำบาก เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ย ด้วยความที่เราจบมาจากคณะนี้ค่ะ งานส่วนใหญ่ที่เราควรจะต้องมองหา แล้วก็relate กับคณะเราเลยอ่ะคือเป็นงานด้าน เอ็น จี โอ แต่ว่าที่ไทยเนี่ยงานด้าน เอ็น จี โอ ยูไม่ค่อย เห็นว่าจะมีงานด้านนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็ด้วยเนื้อหาของงานเนี่ยมันไม่ได้ตอบโจทย์กับเรา เพราะว่าอย่างตัวยูเองยูเป็นคนที่ไม่ได้ชอบทำงานแบบออฟฟิศเป็นพนักงานออฟฟิศอะไรประมาณนั้นค่ะ ก็เลยทำให้ ช่วงแรกๆก็ lost แบบว่าไม่ได้มีงานทำขนาดนั้นก็แบบคอยหางาน แล้วก็ด้วยว่า ช่วงนี้คือคือบริษัทส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยแบบจ้างงานคนเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ก็พอเข้าใจได้ค่ะยูก็เลยตัดสินใจตอนนี้คือไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเกาหลีทั้งนั้น ก็จะมีบ้างที่รับงานล่ามบ้างที่ไทยนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยยูก็คือทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองนะคะ ก็คือตัดสินใจเพราะว่าเราชอบด้านแฟชั่นด้านนี้อยู่แล้ว เราก็เลยตัดสินใจทำแบรนด์เสื้อผ้าชื่อว่าธนานะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าแนวสไตล์ old money นะคะสำหรับสาวๆคนไหนชอบเสื้อผ้าสไตล์นี้ฝากติดตามแบรนด์ยูด้วยนะคะ เดี๋ยวกำลังจะออกคอลเลกชันใหม่เร็วๆนี้ค่ะ ก็ฝาก น้องไว้ด้วยนะคะ ไหนๆก็ ใช้พื้นที่ในการโปรโมทแล้วก็ขอโปรโมทเลย คือตอนนี้ยูก็เปิดรับสอนภาษาเกาหลีด้วย แล้วก็สำหรับคนไหนที่สนใจอยากจะปรึกษายูเรื่องเรียนต่อมหาวิทยาลัยที่เกาหลีอยากจะคุยกันแบบส่วนตัวก็สามารถทัก Instagram มาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าอยากให้ยูสอนเอ่อภาษาเกาหลียูขอแนะนำเป็นสอนแบบเบื้องต้นแล้วกันสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานอย่างเงี้ย ก็สามารถทักมาคุยกันได้ในช่อง ไอ จี ของยูนะคะ at goodgirlthana เดี๋ยวยูแปะลิงก์ไว้ให้ตรงนี้นะคะ ค่ะ ก็ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเรียนต่อปอตรีที่เกาหลีนะคะ ก็ยูหวังว่ารีวิวนี้ของยูนะคะ ที่ยูสรุปมาให้แล้วเนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆ คนไหนก็แล้วแต่ที่สนใจอยากจะไปเรียนต่อประเทศเกาหลี แล้วก็มองเกาหลีเป็นทางเลือกของการเรียนต่อนะคะ ก็ ขอบคุณที่รับฟังมาจนจบนะคะ แล้วก็ <laughs> ยูอาจจะมีพูดผิดไปเยอะบ้าง แล้วก็บางทีอาจจะมีพูดแล้วไม่เข้าใจ อาจจะมีตกหล่นไปหลายเรื่องบ้าง แต่ว่า ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามสามารถทักมาถามส่วนตัว inbox ได้เลยนะคะ ก็ยินดีให้คำตอบ กับทุกคนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะสำหรับใครที่อยากให้ยูทำคลิปอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วกดติดตามกันด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย